ครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้
มาซิงเกิลที่สองแล้วโอบ
ครับผมก็วันนี้นะครับปล่อยเพลงแล้วนะครับมีชื่อเพลงว่าอย่าเอาเวลาของฉันไปให้ใครนะครับผมก็สามารถฟังได้แล้วทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเลยไม่ว่าที่ไหนก็ได้นะครับผมหรือว่าถ้าใครอยากดู
อืม
เอ็ม วี เนี่ยก็สามารถดูได้ที่ YouTube Channel โอบ นิธิ ดับเบิลยู ครับผม
นี่เพลงนี้ทำนานไหมฮะพี่โอบ
ก็ประมาณ สาม เดือน สี่ เดือนครับผม
อืม
เออเพราะ
พี่แกงเป็นคนทำครับ
อ่า
มันมันมันกระบวนการค่อนข้างนานนะในการทำเพลงยุคนี้สามสี่เดือนมันใช้เวลาอะไรครับลูก
ใช่ก็คือเหมือนกับว่าเราก็อยากจะหมายถึงว่าตัวพี่แกงเขาขึ้นดนตรีมาขึ้นเนื้อเพลงมาอะไรเงี้ยมันก็เกิดการแบบมีการแก้กันไปแก้กันมาหรืออะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากจะให้มันได้แบบเนื้อหาที่มันดีที่สุดอะไรเงี้ยครับผม
อ่า
เล่าอะไรให้เขาฟังพี่พี่แกงของถึงขึ้นเนื้อหาแบบนี้มา
ไม่หรอกคือเราก็เล่าหมายถึงว่ามันแบบเอาเป็นองค์รวมของการ relate กับคนทั่วๆไปแล้วมันก็เคยเกิดขึ้นกับเราด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยการที่เราเอาคำว่าอย่าเอาเวลาของฉันไปให้ใครหรือว่าบางคนที่ต้องการเวลาเนี่ย
อืม อ่าฮะ อ่า อือฮึ
มาเล่นหรือว่ามาใช้กับเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าให้มันแบบ relate กับเนื้อเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมมันรู้สึกว่าอืมมันก็เป็นอีกหนึ่ง moment ที่น่าสนใจ
แต่คนก็ให้จะมองว่าเพลงเนื้อเพลงมัน relate กับชีวิตเราอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ
โอ้ยจริงๆแล้วสุดสุดท้ายแล้วศิลปินทุกคนก็มีความอินกับเนื้อเพลงเพลงนั้นหรือว่า
อืม
ก็บางคนก็เป็นส่วนมากแล้วกันก็เอาเอาประสบการณ์ชีวิตเข้ามาแต่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเพลงนี้นี่ประสบการณ์นานแค่ไหนฮะเป็นช่วงปีนี้หรือ
อืม
เออ
ช่วงไหนช่วงสมัยเรียน
ช่วงเอออะไร
มันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตเราไม่บอกแล้วกันว่ามันเป็นช่วงไหนแต่คือมันก็คืออย่างที่โอบบอกว่าการที่โอบปล่อยเพลงออกมามันคือการเดินทางความรักของโอบแหละ
อา อืม อืม
อ่
อืมตั้งแต่ตั้ง
กี้นี้ที่มีน้ำตา
า
แต่เพลงแรกมาถึงเพลงนี้เหมือนว่ามันเกี่ยวเนื่องเลยนะเกี่ยวโยงกันเลยนะ
นี่เพราะเออ
มันก็ไม่เกี่ยวโยงกันขนาดนั้นคือเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำเพลงออกมาให้มันแบบว่าเออมีความแบบหลากหลายอะไรอย่างงี้ครับ
อืม
ใช่
อ่าเอาเมื่อกี้มีน้ำตาด้วย
เออเมื่อกี้มีน้ำตาเป็น
น้ำตาบน
เกิดอะไร
เพราะเพลง
เวที
ขึ้น
หรือว่าบรรยากาศ
มันกดดันคือเรากดดันในที่นี้คือเรารู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ค่อนข้างร้องยากครับผมแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราเห็นทีมงานทุกคนอ่ะคือเขาทำงานกันหนักมากแล้วคือถ้าเราทำหน้าที่ของเราได้ไม่ดีอ่ะมันจะแบบ
เออ
อืมอืมอืม
รู้สึกว่าเอ้ยเขาแบบอืมเขาทำงานในเต็มที่ของเขาแล้ว
อืม อ๋อไม่ได้อินกับเนื้อเพลงหรืออะไร
ไม่ได้อะไรเลย
อ่ะโทนเสียงให้มันธรรมดาลูกโทนเสียงธรรมดาโอเค
อ๋อครับผมไม่ได้อะไรอ่ะ
เรียกว่าซาบซึ้งใจ
ครับ
เออ
อ่
ค่ะ
ส่วน
า
ทุ่มเทขนาดไหนคะ เอ็ม วี วันนี้
ทุ่มเทขนาดไหน
ตัวนี้
เอ็ม วี อะครับ
ทั้งหมดทุกอย่างเพลงเนี้ย
อย่างกระบวนการ
โหก็ไม่ต่ำกว่าครึ่งล้านอยู่แล้ว
คือไม่ทำมาครึ่งหลัง
ครับ
จริงเหรอ
ในใน
ในส่วนของ production pre-production
ในส่วน
ในก
ทั้งหมดเลยเหรอ
ในในส่วนของการทำเพลงทั้งหมดนะครับรวม
ในส่วน เพลงทั้งหมด
เอ็ม วี ต่างๆ พี อาร์ หรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่มันไม่มีการต่ำกว่านั้นอยู่แล้วครับแต่ว่าไม่เป็นไรสุดท้ายแล้วผมเข้าใจว่ามันคือการทำงานของเราการสร้างสรรค์ผลงานของเราคือถ้าไม่มีใครมาสร้างให้เราสร้างเองแล้วกัน
อืม อืม อา
มา
ใน
อ๋อ
จากใจเราเลย
อา
ใช่คือโอ้รู้สึกว่ามันคงไม่มีใครแบบใครบ้าทำแบบโอบหรืออะไรขนาดนี้คือรู้สึกว่ามันคงไม่ค่อยมีมันมีส่วนน้อยมากสำหรับศิลปินอิสระที่แบบว่ามานั่งจัดงานแถลงข่าวหรือว่ามีการแบบทำเพลงให้มันจริงจังแบบนี้อะไรเงี้ยคือเราก็ต้องการอยากจะให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยเราตั้งใจทำสิ่งเหล่านี้จริงๆ
อา อาอา
เรียกว่าทุ่มเททุกอย่างหมดละ
นะ ใช
ทั้งกระเป๋าทั้งหัวใจทั้ง
่ ใช่ใช่ใช่แม่ด่าแล้วด้วย
<laughs> จริงๆความคาดหวังพี่
อ่าได้ได้
ความความเป็นศิลปินของเราอะเออเป็นยังไง
โอบยังไงบ้างครับลูกกับการเป็นศิลปิน
จริงๆแล้วโอบอยากจะคืออย่างที่โอบบอกครับโอบรู้สึกว่าวันหนึ่งโอบอยากจะได้ยืนอยู่บนเวทีแล้วโอบอยากจะมองลงมาจากงาน festival แล้วเห็นคนร้องเพลงของโอบได้มันคงเป็นความรู้สึกที่แบบปลาบปลื้มใจอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือวันหนึ่งเราอยากเห็นคนร้องเพลงของเราได้อะไรเงี้ยแล้วก็อยู่บน festival ที่แบบ ได้มอบความสุขให้กับทุกคนอะไรเงี้ยอีกหนึ่งรูปแบบแล้วกันเพราะปกติเราจะได้เห็นในแบบใน
อา
part นักแสดงหรืออะไรเงี้ยใช่
อ่า
แต่เมื่อกี้พูดบนเวทีว่า
ได้ดูงานวันนี้แล้วเป็นไงคะสะสมแก่ใจไหมเอ่ยงานวันนี้
สาแก่ใจสุด
สาแก่ใจ
<chuckles>
ๆสาแก่ใจสุดๆเลยฮะก็รู้สึกว่าเออเราแบบอุตส่าห์แบบอดหลับอดนอนแบบว่าลงทุนไปขนาดนี้แล้ววันนี้มันได้แบบว่าเออมันมีคนเข้ามาแบบให้ feedback เราแบบว่าชอบบอกว่าชอบเพลงเรานะเรารู้สึกว่าเออมันหายเหนื่อยเนาะอะไรเงี้ยใช่แล้วก็เราก็ยังจะแบบไม่หยุดทำหรอกครับเราก็ไม่หยุดแน่นอนจนกว่าตังค์เราจะหมดครับ
อา แต่เมื่อกี้พูดบนเวทีว่าจะมีซิงเกิลที่ สาม เตรียมไว้แล้ว
ใช่ ใช่ใช่ครับผมก็คือขึ้น
อืม
demo มาแล้วอะไรเงี้ยแต่ยังไม่ได้ไปอัดร้องครับ
อืม ใจ ใจจริงของโอบอยากจะมีทั้งกี่ กี่ กี่ซิงเกิลเนี่ย จะมี
คืออย่าง
อี พีอัลบัม หรืออะไรงี้เลยไหม?
อย่างปีนี้อบอยากทำให้ได้สักสามเพลงครับ
อือฮึ
ใช่แล้วปีหน้าค่อยๆว่ากันไปเรื่อยๆดูจำนวนเงินก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทรัพยากรของเราค่อนข้างมีจำกัด
อะฮะ
อ่า
อื
น้องโอบค่ะ
นี่แหละ
มแต่แต่การการตอบรับของ
วันนี้เพื่อนๆมาเยอะ
ฮะ
ของจากก้าซิงเกิลแรกมาจนเหมือนซิงเกิล
ว้าว
สอง เรามีความมั่นใจขนาดไหนว่า เฮ้ย เราจะมีโอกาสจะได้ทำต่อไปเรื่อย ๆ แหละ อะไรเงี้ย
คือเราก็รู้สึกว่าตราบใดที่เรายังอยากทำอยู่แล้วเรายังมีความชอบอยู่เราก็อยากทำไปเรื่อยๆนะครับคืออย่างที่โอบบอกว่าคือโอบทำเพลงมาโอบรู้สึกว่าโอบไม่อยากไม่อยากทำให้แล้วรู้สึกว่าวันหนึ่งหรือในอนาคตผ่านมาสิบปีเรากลับมามองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ชอบเลยเอ้ยเราแบบยังชอบสิ่งนี้อยู่อะไรเงี้ยครับ
อืม
ฮะ
ค่ะน้องโอบวัน
อ่า
อา
นี้เพื่อนๆมาเยอะแล้วก็พวกพี่ก็นึกว่าน้องอ่า
อา เพื่อน ๆมาเยอะ อือน้องปรางน้อง
ปรางจะมา
ป น้องปรางต้องมาอยู่ไหนเอาเอาเขามาชวนหน่อยสิ
เออเขาว่าไงบ้างคะเพลงนี้
เขามาแต่
อาแล้วเขาอยู่ไหนล่ะ?
แล้วอยู่ไหนอ่ะ
ว่าเขาเขาเขามาให้มาแสดงความยินดีในห้องแต่งตัว
อ๋อ
กลับไปแล้วเหรอ
กลับไปแล้วเขามีธุระ
อา
มือไม้ไม้ไม่ได้
เขาแวะมามันคันคันนิด
อ่า
อ
เขาเขาก็
นิด
า
สายเพลงเหมือนกันเขาเขาพูดถึงเพลงเราไงบ้างคะได้ฟังแล้วเขาว่าไง
ไหน
ฟีดแบ็ก
บ้างเอ่ย
เขาก็บอกว่าอุ้ยเออเพลงดีนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
ปรางคณารังไปนะครับ
อืม
น้องมะปราง
ใช่ครับผม
พี่ขออนุญาตสอบถามที่มีข่าวว่าแบบเอ่อจีบกันจริงไหมคะ
โอ้โหเอาอะไรมาจีบกันเนี่ยไม่ค่อยได้คุยอะไรกันเลยครับ
อา โอ๊ยเออ อาจจะเป็นคนโสดทั้งคู่ไง
ใช่คือคนโสดทั้งคู่แล้วคือคนก็เลยแบบว่าเออรู้สึกว่าเออน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย
อา
นะ
ใช่
มันมีข่าวว่าคุณชวนเขาออกเดทแล้วเขาก็กึกกึกกักกัก
ฮะ
ใช่ใช่
ตอนสัมภาษณ์
ชวนออกเดทขนาดนั้นเลยเหรอไม่มีผมไม่ได้ไปชวนใครออกเดทเลย
ชวนกินข้าวมีไหมคะ
ชวนกินข้าวผ่านผู้จัดการ
อ
อ๋อ
มีผู้จัดการไปด้วยกัน
า
อ้าวต้องให้คุยูก่อนไปด้วยเหรอคะ
มีม ล
ใช่พี่กรณ์ไปด้วยเพราะว่าพี่กรณ์เป็นแฟนคลับเรา
ว้ายมีมูล
ว้าย
เอาเรื่อง
พี่
เลย
มันเป็นแบบนี้
กรณ์ชอบเสพ moment เรา
แรงเกิน
ใช่
ก็คือว่าไม่ได้จีบแต่ว่าก็มีแบบว่านัดกันบ้าง
ใช่ก็คือหมายถึงว่าเราก็คุยกันในฐานะแบบพี่น้องอะไรอย่างนี้แหละครับไม่ได้แบบว่าถึงขั้นแบบโอ้โหเธออยู่ไหนไปกินข้าวกันไหมอะไร
อ่า อ่า
อ
พอพอผ่าน
ไม่ได้
า
ด่านผู้จัดการปุ๊บต่อไปก็คือเสร็จต่อไปคือสามารถชวนกันเองได้แล้ว
เออไม่ได้ถึงขั้นจะข้ามด่านใครไปครับผมใช่
เออ
เพราะว่าล่าสุดเขาบอกว่าเขาชอบคนจีบแบบไม่จีบ
อ๋อ
อ่าอุ้ยทรงมาทางนี้เหมือนกันเนาะ
ตรงมาทาง ตรงมาทางเราเลยนะ อา
ใครเก่งสุดๆเอ
<laughs>
อ
อา
แต่ก็
ครับ
เออ
อ่ะเพื่อนเพื่อนเชียร์บ้างไหมคะเห็นพวกพี่ก็เออน่ารักดีนะคู่นี้อะไรเงี้ย
เออ
ก็หลายคนก็เชียร์นะครับ
อา
อืม
แต่เราก็รู้สึกว่าเออ
อืม
เออ
เออ ยังไงล่ะ
ไม่เอ้ยยังไงดีนะคือเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเอาเอาวันวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าพร้อมแล้วดีกว่าอะไรเงี้ยเรายังไม่ได้แบบว่าเออจะต้องแบบว่ารีบเร่งมีความรักหรืออะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ
อืม อา
จีบมาร้องเพลงไงคะจีบมาร้องเพลง
เออ
อ่ะมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
จีบจีบมาร้องเพลงด้วยกันอา
ไม่ก็เพลงเขาก็เป็นแนวแบบนี้
อ๋อ
เออ
เออ
จีบมาร้องเพลงอืมขอไปคิดดูอีกทีนึงแล้วกัน
เอ
ที่บอกว่ารอเวลาที่พร้อมก็คือยังไม่ได้ปิดโอกาสกับคนนี้เนาะ
ฮะเป็นคนนี้เลยเหรอ
ก็ไม่ไม่ได้ปิดกับคนนี้แบบว่า
ไม่ได้ไปกับใครเลย คือแค่รู้สึกว่าวันนี้เรารู้สึกว่า เอ้ย เราแค่แบบยังไม่พร้อมแล้วเรารู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเราแบบว่าไม่พร้อมแล้วเราไปเริ่มใหม่กับใคร แล้ววันหนึ่งเรารู้สึกว่าเขาไม่ใช่หรืออะไรเงี้ย มันกลายเป็นเสียเวลาเขาแล้วไปทำลายความรู้สึกเขาด้วย
อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องรอวันพร้อมก่อน
ใช่
แต่วันนี้ยังไม่พร้อม
ต้องดูใจกันอีกนานไหมคะ
แฮชแท็กรอวันพร้อม
เออ
เริ่มใหม่หรอ
แต่ถ้าเขาถ้าเขาบอกว่าเขาพร้อมแล้ว
ฮะ
ถ้าเขาบอกว่าเขาพร้อมแล้ว
เขาพร้อมแล้ว ก็ก็เขาพร้อมแล้วครับ
แต่เรายังไม่พร้อมหมอ
เรายังไม่พร้อม
ใช่ เรายังไม่พร้อมให้เวลาเราหน่อย
โอดค่ะแล้วแบบตอนนี้โสด
มีหัวใจแต่ไม่อยากรัก
ว้า
โสดร้อยเปอร์เซ็นต์โสด
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์นี่พูดได้เลยว่าเป็นพันเปอร์เซ็นต์เลยครับ
โอ้ยโสดเกิน
โสดเกินเพราะว่า
อ่า
ถ้าเอาจริงเปิดแชทมามีแต่ไลน์แม่ไลน์ผู้จัดการแทบจะไม่ได้คุยกับใครเลย
เฮ้ยแต่วันนี้เขาเอาดอกไม้มานะ
อ๋อ
เขาเอาต้นไม้มา
โอ้ยเป็นต้นอะไรอ่ะ
ต้นอะไร ต้นอ่ะ
อุ้ยโบราณมาก
ฮะ เนี่ยชงเก่งเหลือเกิน
รัก เออ
เออ
หรือมันจะแปลว่า
ยังไง
ว่าเดิมต้นเราใหม่
เริ่มต้นกับเราไหม
เออ
อ่ะ
เริ่มต้นใหม่กับเราไหมอย่างนี้หรือเปล่า
เอาดี
นี่เป็นนักข่าวหรือเป็นหมอครับเนี่ยฉีดยากันเก่งเหลือเกิน
เธอราศีอะไร
อะไรนะครับ
ราศีอะไร
ต้นไม้อะครับ
ไม่เธอราศีอะไร
ราศีกรกฎ
มีเกณฑ์ว่าอะไร
เนี่ยมีเกณฑ์
มีเกณฑ์ว่าอะไร
เกณฑ์มีเกณฑ์
มีเกณฑ์จะเนื้อคู่จะเป็นคนเสียงดี
นั่นไง
นั่นไง
อะไรวะเนี่ย ครับ
ออนอะไรไม่ได้เลยเอาเป็นว่าก็คือฝากติดตามเอาให้น้องฝากเพลงเลยเนาะเออ
อ่ะฝากเพลงหน่อย
เอาฟังเพลงฟังเพลงหน่อย
ช่องทางใดๆของหนูอ่ะไปเลย
แล้วก็ฝากติดตามความรักของเราด้วย
ฮะ ก็ฝากเพลงนี้ด้วยนะครับผม อย่าเอาเวลาของฉันไปให้ใครนะครับผมก็สามารถฟังได้แล้วทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเลยนะครับ ก็แล้วถ้าใครอยากดู เอ็ม วี เนี่ยก็สามารถไปดูได้แล้วนะครับ ที่ YouTube Channel โอบ นิธิ ดับเบิลยู นะครับผมฝากเพลงนี้ด้วยนะครับ ใครชอบก็ฝากบอกต่อกันด้วยครับ
แล้วก็แฮชแท็กโอบปาง
ฮะ
แฮชแท็กอะไร
โอ้ย หมอเข้าไม่พักเลย ฉีด ฉีด
แพทย์เฉพาะทางค่ะ
ฉีดจนพุนไปหมดแล้วตอนเนี้ย
โอเค
ขอบคุณ
โอเค
ครับ รอวันพร้อม